สวัสดีครับ มาพบกับช่องเด็กชายพลก็แม่ง วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft อีกเช่นเคย วัวน่าจะร้องนะครับ น่าจะหิวอาหาร เดี๋ยวเราต้องให้ อาหารวัวสักหน่อย อาหารวัวน่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ใช่ หมดแล้วโอ้ ไปไหนหมดไวจัง ทั้งวัวทั้งแกะ โอ้โห มันมั่วมากๆเลยผู้ชม มาให้นายกินสักหน่อย โอ้ไฟไหม้อีก เอานายกินไป นายกินไปไฟไหม้อีก โอ้เยอะมากๆ นี่แหละถ้าว่าผมทำกรงเล็กก่อนนะครับ น่าจะค้างแล้ว แต่นี่ผมทำแบบว่า กว้างๆจะไม่บั๊กนะครับ แกะมานี่มา โอเค กินแบบเป็นครอบครัว มาด้วย ไป โอ้โห สุดยอด แต่วันนี้เราก็จะมาปลูกแตงโมกันนะครับผู้ชม ทำไมพืชเจ้านี่มันไม่โต เราจะมาปลูกแตงโมกันนะครับ รอไม้นี้กว่าจะโตตั้งนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กันก่อน 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 แค่นี้แหละ แล้วก็เอาอันนี้มาเมล็ด นี่ แบบนี้ปลูกมาเรื่อยๆ นี่นะครับ รอให้มันโต นี่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับผู้ชม เพราะว่าเราไม่เคยเห็นแตงโม แล้วเราก็จะมาปลูกแตงโมเช่นเคย เราเจอใบไม้นี้ด้วยนะครับ โอเค เราก็จะทำให้เป็นพืช กว่าต้นไม้นี่จะโตก็นานนะครับ ขอให้โตนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำกันก่อน บล็อกนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตกแต่ง โอ้เสียงนกอะไรเยอะมากเลยนะครับใน Minecraft เดี๋ยวเราจะมาทำแตงโมนะครับ เราจะมาปลูกแตงโม บางคนจะปลูกแตงโมไม่เป็นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็สอนให้ เดี๋ยวสอนให้ ขอเอาของแป๊บปึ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 ๊บ โอ้อย่าดังดินก ดังมากมาก นู่นไงข้าวผมจะโตแล้วนี่ ผมได้พืชด้วยเอามาปลูกกัน ก็รอให้มันโตนะครับ เราเลี้ยงนกนะครับนะ มาเราตักน้ำเพื่อจะมาทำซีนิตี้ น้ำซีนิตี้เราจะปลูกข้าวตรงไหนดีนะ แตงโมนะครับเวลาจะปลูกนะครับอ่ะ วางน้ำ วางน้ำ ปลูกแตงโม ตรงนี้นะครับจะปลูกแตงโม แล้วก็มันจะโตตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ อะไรแล้วอ่ะ นี่เราทำแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก็สามารถ ถ้าเราวางน้ำนะครับเราก็ต้องมาวางตรงนี้ต่อ เรามาวางตรงนี้กัน เดี๋ยวขั้นตอนแรกเอาน้ำซีนิตี้มาก่อนนะ น้ำซีนิตี้ แล้วก็จากนั้นก็กวน ดูนะครับแตงโมเวลาขึ้นจะมาขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเราอยากให้มัน เวลาแตงโมจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อันนี้ถ้าเราปลูก ไม่ใช่เราปลูกผิดแล้วนะครับ เราต้องมาปลูกตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำซีนิตี้มาของเรา นี่ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม ปลูกแตงโม ปลูกแตงโมแบบนี้ เวลามันขึ้นผู้ชมลองนึกดูสิ เวลาต้นนี้โตจะขึ้นตรงนี้เวลาต้นนี้โตก็จะขึ้นตรงนี้แบบว่ารวดนะครับถ้าว่าผมปลูกตรงนี้ก็ยังได้นะครับ แบบนี้ ก็จุดที่มันขึ้นก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆได้มากแต่เรามาปลูกกันก่อน แต่เราก็ต้อง อุดด้วยนะครับโอ้โห เราเผลอไปกดปิดนะครับ ทำไมบั๊กนี่ บั๊กอย่ามานะ โอเคโอเค นี่ ตรงนี้ก็ทุบทดออกนะครับแล้วก็ มาเลย นะ นี่เราก็ต้องปลูกห่างๆแบบนี้นะครับมันจะขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับนี่แบบนี้ แล้วก็ทุบออก แล้วเราก็วางไฟอีกทีนะครับเดี๋ยวมันจะมืดเอา เราเอาประมาณไหนดีอะเอาเพิ่มไหม เราเอาสักนิดนึงก็พอนะครับ ประมาณนี้ ประมาณที่ว่ามันสามารถโตได้ โอเค อย่างดี โอเค แล้วก็กวนดินตรงนี้ ประมาณแบบนี้ แล้วก็วางนะครับ เดี๋ยวดูผลกันว่ามันจะโตยังไง นะ ผมจะอธิบายเวลาแตงโมโตนะครับ เราห้ามปลูกรวมกันนะครับ แตงโมหรือฟักทองวะ แตงโมนะ แตงโมไก่กินได้ด้วยเหรอ ว้าว สุดยอดแตงโม เวลามันโตนะครับต้นนี้สมมติโตแล้วจะมาขึ้นตรงนี้ ต้นนี้โตแล้วจะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็ต้นนี้โตจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ต่อไปมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ผู้ชม อันนี้ก็ต้องเรียนรู้สักหน่อย เรียนรู้ Minecraft โอเค เท่านี้ก็พอนะครับ โหดูน้องไก่ สุดยอด แบบนี้ก่อน แบบนี้ แล้วก็จากนั้นก็กวนมา ทุบอะไรก่อน ทุบหญ้าไปก่อนนะครับ เผื่อ ความใช้งานไม่ได้ โอ๊ะ เหยียบมัน เหยียบก่อนนะครับผู้ชม ถ้าว่าแตงโมเยอะแล้วเดี๋ยวก็ทำเป็นฟาร์มเลยนะครับ โอเค ขอทุบนายหน่อยนะ โอ้ ปูนายสมดุล นู่นนะครับ อะไรของผมโตแล้ว แครอทโตแล้ว โตเต็มวัยนะ นี่ตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็ลอง ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็มา มีสแลบนะครับ เดี๋ยวเราไป บ้านเรากันก่อน ไปบ้านกันก่อน โอ้โห นกทำเสียงสัตว์อะไร โอ้โห นี่ก็คือ นกน้อย เอาอนุมาก่อน สแลบมี โอเค ไปกันเลย นี่ไงกำลังโตเต็มวัยแล้วนะครับ กำลังโตเต็มวัยแล้วนะครับ ตามเหมือนเสียงซอมบี้เลยนะครับ นก โอ้โห เลี้ยงนกแบบนี้ก็ทำให้เราวังเวงได้ตลอด 24 ชั่วโมง เฮ้ย มันจะหมดแล้วอะ 4 โอ้โห 3 2 1 0 โอเค เราก็ตัดไม้นะครับ ไม่มีปัญหา หาไปเลย โอเค ผมไม่มีคอมเล่นนะครับ มีคอมอะไรนะครับ แต่ว่า ผมไม่แท้นะครับ ผมมีคอมแต่ว่าเล่นไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะลงไปยังไงนะครับ นี่คือประเด็นนะครับ ประเด็นที่เราทำไม่เป็นนะครับ เล่นในคอมเป็นนะครับ นะ แต่ประเด็นคือผมอะทำไม่เป็นไง ใช่ ไม่เคยเรียนรู้อะไรของคอมมาเยอะ ไม่ค่อยเรียนเยอะมาเท่าไหร่นะครับ ใกล้จะมืดแล้ว ปักท็อตที่ฟาร์มเราด้วย เห็นไหมมันมืดมากๆ อันตราย เห็นไหมเสียงซอมบี้โอ้โหน่ากลัว นายนี่แกแดดจริงๆนะนก โอเคเราก็พร้อมไปนอนของเรากันเลยนะครับ เราอย่าเอาแต่หมู เดี๋ยวมาของจริงนะครับ ไม่ใช่นกนะครับ โอเค ถ้าเรามีแมวนะครับ แมวจะ มานอนที่ตักเราแล้วก็จะ ส่งของอะไรมาสักอย่าง อุ๊ย อะไรลอยได้อะ เมื่อกี้มันเหมือนเห็นอะไรลอยได้ นกเราก็ปกติมันลอยอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องสอดส่อง อ๋อนี่เอง ผมนั่นแล้วจะมีอันนี้ลอยมาเห็นไหม เป็นท็อตนะครับ เนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยจะมีท็อต โอ้โห น่าจะคุยกันการขายของใช่ไหม แข่งไปแล้ว เพราะว่าผมกด F10 จากก่อน ลองดูซิว่านายขายอะไรบ้าง เฮ้ย นายอย่ามาไม่ให้ขายดิ โอ้โห ของ สำคัญตรงไหนอ่ะ ฉันก็ซื้อแล้วนะ แต่ว่านายขายของ ไม่เข้า โซ่ โอ้ยิงใส่ผมกันเลย แค่มันยิงใส่เธอเดี๋ยวดูอะไร เดี๋ยวนายจะได้ตีกันเอง ตีกันเอง โอเค สบายกัน ความคิดของ โอ้โห ดีมาก ก็รอตอนรอจนว่าโตนะครับ แล้วเราก็จะมาเก็บ เจ้านี้กันก่อนนะเก็บ โอเคครับที่นี้ กันก่อน ดูเสียงนกทำ เอาใจสลายเลยนะครับ ทำเหมือนเสียงนาฬิกานะครับ ผมว่านาฬิกาใน Minecraft จะมีนะครับ แต่ว่ามันดังเหมือนระเบิดเลยนะครับ ผมก็จีๆเลยนะครับผู้ชม ดูสิ จะสมจริงไปขนาดไหนนะครับคุณนก โอ้โห เราก็มาจะเข้าเราอยากไปฟังเสียง monster อะไรก่อนนะครับ โอเคเก็บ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  เก็บแล้วก็วาง มันจะเป็นอะไรที่ดี เก็บอย่างสนุกสนานนะครับ ถ้าจะไม่ลงน้ำนะครับ เมื่อช่วงนั้นผมก็มีไม้อะไรเยอะแต่ว่าขี้เกียจทำนะครับ แต่ว่ามันจบซีรีส์ไปแล้วนะครับ นึกถึงนะครับ แต่ว่าเรายังมี texture pack อะไรเล่นไปมากกว่าเดิมนะครับ เราก็เพิ่งอย่าเสียใจไปอย่าลมสลายหายนะครับ เห็นไหม เราได้เยอะกว่าเดิม แต่ว่าตรงนั้นนะเข้านะครับ ไว้เปิดไว้เข้านะครับ นี่ แล้วก็ไปเก็บ แล้วก็รอต้นไม้นั้นจะโตก็น่าจะนานนะ น่าจะเอา skeleton มาช่วย เจริญเติบโตนี่ ดูสิ กว่าจะโตตั้งนานมาก เดี๋ยวเก็บของกันก่อนนะครับผู้ชม รอมาแค่ EP เดียวนะครับ โอ้โห ขึ้นโตมาแล้วนะครับผู้ชม เมื่อกี้มันไม่โตนะครับ ผมไปเก็บของก็เลยโตมาทันที ก็ไม้ฉันก็มีแล้วนะ แต่ฉันก็แค่ต้องการพืชเพิ่ม เรามาเก็บกันก่อน เก็บให้หมดไปเลย สุดยอด นี่ โอ้ ได้พืชมาแล้ว สุดยอด ผมต้องมีสมุด Minecraft ด้วยนะครับ เผื่อเวลาเราจะได้เรียนรู้ จะไปดูในค้นหาใน YouTube แล้วเราก็จดจำมาด้วยนะครับว่าอะไรทำแบบไหนสร้างบ้านมันก็ต้องสร้างที่ไหนอะไร ทำอะไรทำฟาร์มอะไรขนาดไหน ผมก็ต้องจด แต่ว่าผมว่าน่าจะทำได้มั้ง ไม่รู้ เก็บหมดมีพืชหรือไง โอ้โห ได้แค่2อัน ก็รอนายโตแล้วกันนะ รอนายโต ดูสิ นี่นายก็กำลังจะโตแล้วด้วย สุดยอดสำหรับคลิปนี้ โอ้ เสียงอะไรมาครับ ก็ว่าผมจึงมีหลายอย่างนะครับผู้ชม ว้าว อ้อยเราก็ได้จะเก็บแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันไม่เต็มวัยเลยใช่ไหม เราก็ไม่สามารถเก็บได้ มา พื้นที่สร้างฟาร์มแหล่ง โอ้ เรามาปลูกอ้อยกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกิน เดี๋ยวเราจะมาปลูกอ้อยกันก่อนนี่ เอ้ย เรามาปลูกไผ่ ไผ่จะปลูกแบบนี้เลย เดี๋ยวเวลามันโตเราได้ใช้ดาบไฟนะครับ ในการเก็บมันเป็นอะไรที่ว่า easy ทุกคน easy ทุกวัย easy ทุกเวลานะครับ เราก็ปลูกแบบนี้ อย่าเผลอไปที่ฟาร์มแตงโมเกินไป แล้วจะไม่ได้ผล นั่นไง ให้มันโตไปหนึ่งต้น จบ รอให้มันโตนะครับแล้วก็ได้จะมาเก็บสนุกสนานเนาะ สุดยอดมากเลยผู้ชม เอาหวัดดีนาย ทำไมมาอยู่กัน นี่ ตีตายหมดเลย ให้อาหารฟาร์มที่ว่ามันค้างมากๆมาเลย โอ้โหดูสิ เยอะมากเลยที่เลี้ยงนิดเดียวจะหลุมมาประมาณนี้เลย สุดยอด ถึงเวลานายแล้วกินไป ไหนกิน โอ้ สนุกสนานแล้วสินาย โอ้โหสักวันฉันจะฆ่านาย โอ้เยอะเกินไป โอ้โห โอ้โห โอเคนิกมากเลยนะครับถ้ากรงเล็กนี่คือเยอะนี่คือแหลกแล้วนะครับแต่นี่ไม่แหลกนะครับยังชั่วชีวิตนะครับ ความจำเรายังมีถึงนะครับ ไม่แหลกนะครับไม่แหลกแต่ว่า ฉันขอให้หนูหน่อย อาหารสัตว์ฉันเคย จะไปให้เจ้าหมูนะครับเฮ้ยเจ้าแกะ นายไม่ต้องมากินแล้ว ไม่เป็นไรฉันสงสารนายฉันก็อยากให้ โอ้โหดูสิ เวลาเจ้าแกะกินเลย ยอด เป็นอะไรที่โชคดี เราเจอ skeleton นะครับแต่เราไม่เจอตัว น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ โอ้ดูสิ มันเยอะเกิน โอ้โหนาย น่าจะสังเวยบ้างเนาะเยอะเหลือเกิน ดูสิ เยอะเหลือเกิน ไม่ไหวเลย นะ เราต้องตามชั้นสมุดนะครับเราก็ต้องสังเวยอีกแล้ว แต่เรามีไม้หรือไม่เราก็ยังมีไม้แต่ว่า โต๊ะสมุดมันทำยังไง โต๊ะสมุด โต๊ะ แบบนี้โต๊ะแบบนี้ โอเค แล้วก็สมุด เราไม่มีไม้แบบนี้เดี๋ยวเราก็ไปตัดเดี๋ยวค่อย EP หน้าแล้วกัน สุดยอด สุดยอดไรแมนแมวเหมา โอ้โห โอ้โห เราต้องให้แค่แกะเฉยๆนะครับโอ้โหวัว เยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับ โอ้โห เยอะเกินไปแล้วสิ ไม่ได้ โอ้โหดูสิ ความแก่เราต้องทำให้กว้างเหมือนกันนะครับ เยอะเกินไป เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้ต้นไม้โตนะครับโอ้โหอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตรงนี้เป็นเหมืองที่ว่าเราได้ยินเสียงสเกลตัน น่าสนใจนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราโอ้โหเงียบเลยนะครับเสียง เดี๋ยวเรารู้ว่านะครับ EP หน้าเราจะมาทำที่เก็บของกันนะครับ เป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับ โอ้โห ทำเสียงเหมือนนาฬิกาเลยนะครับคุณน้อง มันอันตรายเกินไป โอ้ก็ฟาร์มก็มาเราจะทำเพื่อ EP หน้านะครับผู้ชม ผมจะบอกอะไรก่อนนะครับ คือเวลาถ้าเราจัดไก่ใส่ของเราจะทำแบบป้ายเราจะทำแบบนู้นแล้วนะครับใช้หนังวัวนะครับ นะเผื่อว่าจะไม่เป็นอันตรายอะไรนะครับเอ้ยเผื่อความจำเราไม่ดีนะครับเรา อ่านไม่ค่อยออกเราแบบว่าตัวหนังสือมันแยกกันนะ ในมาครับเราก็ว่าวางเป็น name tag ก็ได้นะครับเป็นง่ายดี ตอนนี้เราก็เกี่ยไม้นะครับ ก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยก็ค่อยวางกล่องกันอีกทีนะครับก็คลิปนี้เราลาก่อนนะครับนี่ไม้ผมก็มีเยอะนะครับขอลาก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์